สวัสดีครับผม CM Chaiya นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ตำบลแม่แฝกนะครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่ผืนนี้ก็ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ระหว่างหมู่บ้าน แล้วก็ติดคลองส่งน้ำนะครับ วันนี้ก็ปิดอยู่อีก 2-3 วันก็เปิดอีกแล้วนะครับ เปิดตลอดนะครับ ส่วนมากก็ น้ำตรงด้านหน้าบ้านนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นที่นานะครับ มี1 ไร่ 1 งาน 89 ตารางวานะครับ ต้องการขายยกอยู่ที่ 1,600,000 บาทนะครับผม ที่ผืนนี้ก็ยังต่อรองราคาได้นะครับ ที่ก็ด้านหน้าก็ตรงต้นกล้วยนะครับ ไปถึงตรงต้นไม้ใหญ่ ๆ นะครับ ตรงต้นไม้สูงๆนะครับ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นที่นาตรง ด้านหน้าเนี่ยครับผมที่มองเห็น ตรงสวนลำไยอีกเจ้าหนึ่งไปแล้วนะครับผม ราคาก็ยังต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ ที่ผืนนี้ก็ เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็น ผังนะครับของที่ดินภาพมุมสูง ที่ดินผืนนี้ห่างทางหลวง 1001 เชียงใหม่พร้าว 2 กิโลเมตรนะครับ ห่าง ถนนทางหลวง 107 เชียงใหม่ฝางก็ประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่ดินสามารถเปิดเป็นร้านค้า ร้านอาหารอะไรได้นะครับ เพราะว่าเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับ ก็หมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีไฟฟ้าน้ำพร้อมทุกอย่างนะครับ ก็ด้านหลังที่ก็จะไปสุดตรงแนวต้นกล้วยนะครับผม ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่มองเห็นก็จะเป็นไกลๆจะเป็นทางหลวง 1001 นะครับ เชียงใหม่พร้าวนะครับผม ก็ที่พื้นนี้ก็ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 36 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 0888053701 นะครับ ID Line CM แล้วก็ 2 4 ตัวละ CM นะครับ ฝากติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสรรหาที่สวยๆ ราคาดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม กันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ